ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกและก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาดู เลขวิ่งครับ เราวิ่ง2ตัวมาตัวบนล่างนะครับ ก็ให้สมาชิกเราไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคำเตือนนะครับส่วนนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับคลิปนี้ก็มาดูเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง2ตัวมาตัวบนล่างนะครับ ครับ ก็ผมจะพูดเร็วหน่อยเพราะว่าฝนรู้สึกว่าจะตกมานะเนาะเสียงลมเสียงฝนมาแล้วเนาะ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ2ตัวมาตัวก็เดินดีนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดที่แล้วได้เข้าที่ ได้6กับ8ก็เข้า6กับ8นะครับ วันนี้มาดูกันต่อนะครับ ครับ ก็ สถิติของเราเข้ามาหลายงวดแต่ผมหา <laughs> สูตรไม่เจอครับเพิ่งมาเจอก็ใบเดียวนะครับก็ตาม ธรรมดาก็เข้ามาก็ หลายงวดนะครับแต่มาดูกันเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็มาดูก่อนเดี๋ยวผมวันหน้าวันหลังผมจะหาดูอีกทีหนึ่งนะครับสถิตินะ อันนี้ครับของเราก็เข้ามาอันนี้เราก็ได้1กับ4นะครับ1กับ4เนาะ1กับ4เข้าไม่เป็นหลักร้อยนะครับเป็นเลขวิ่งได้นะครับอันนี้6กับ0นะครับ6กับ0ก็เข้ามาที่90นะครับ อันนี้ก็6กับ1นะครับ6กับ1ก็เข้ามาที่171นะครับ อันนี้ก็2กับ4นะครับ ก็2กับ4เข้ามาที่72นะครับอันนี้3กับ9นะครับก็เข้ามาเลข3กับ9นะครับ อันนี้8กับ6ครับ8กับ6เข้ามาที่เลข6นะครับ อันนี้เข้ามาที่2กับ8ครับเลขที่ออกมาครับ8บน8ล่างแล้วก็2นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอันนี้9กับ3นะครับ9กับ3ก็เข้ามาที่35แล้วก็83นะครับบนล่างนะครับ ครับนี่ก็เข้าที่เลข6นะครับ6 8แล้วก็36นะครับ อันนี้ก็เข้ามาครับเข้าที่เลข9นะครับเลขที่ออกมา1 9 5 1 5 9แล้วก็92นะครับบนล่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เข้ามาที่เลข0กับเลข3นะครับ เลขที่ออกมาคือ308ล่าง30แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วอันนี้ก็เข้ามาที่9 9นะครับ เลขที่ออกมาคือ597นะครับเราเข้าที่เลข9นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็8กับ7นะครับ เลขที่ออกมา 90507 นะครับเราเข้าที่เลข7ล่างนะครับ ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ได้6กับ8นะครับ เลขที่ออกมาคือ 8 6 7 ล่าง 03 นะครับ เราเข้าที่ 6 กับ 8 นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ1 เมษายนนี้นะครับ เราก็ได้8กับ4นะครับ ก็8 6 7 03 นะครับ เราได้8กับ4นะครับอย่าลืมนะครับ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งหรือว่า ท่านที่มีตัวเลขดีๆนะครับ ก็เอามาจับคู่ได้นะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับ สถิติเข้ามาตั้ง โอ้โหผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็หลายงวดเนาะ แต่พอดีผมหาไม่เจอนะครับ สูตรเราก็เยอะแยะมันก็หายากนะครับ ถ้าสมมติเรา หาก็วันสองวันก็จะเจอได้ก็ลำบากนะครับในนี้ก็ไม่มีเวลาหาเนาะ วันนี้อย่าลืมนะครับ8กับ4นะครับอย่างน้อยก็มา1-2ตัวนะครับ แต่ผมมั่นใจคือเลข4นะครับ ผมชอบนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ เป็นเลขล่างมากกว่านะครับอย่าลืมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำเป็นเลขวิ่ง2ตัวมาต่อนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อยากดูสูตรไหนนะ ก็ขอให้สมาชิกได้กด ติดตามหรือไม่ก็กด ออกความเห็นได้นะครับ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ หรือไม่เป็นกำลังใจก็ได้นะครับ กดมาเป็นกำลังใจก็ได้นะครับ ผมก็ทำคลิปเล่นๆไปงั้นแหละเพราะว่าผมก็ไม่หวังอะไรนะ ก็ขอให้สมาชิกได้ ดูเป็น แนวทางนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ